ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย
หอมด้วย นี่ละค่ะ แสงเดือนมาถึงแล้ว เพิ่งสังเกตเห็นนะ มีคุณลุงท่านหนึ่งมาบอก ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดปัตตานี รอบนี้แสงเดือนพาทัวร์พามาเยือน อี พี ที่สองแล้วค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
แสงเดือนพาทัวร์มาถึงค่ำเลยค่ะวันนี้ เครื่องบินที่นั่งมาเครื่องบิน เอ่อ ดีเลย์เนาะ มาถึงสมืดเลย ประดับประดาไฟสวยจัง รูปดาวกันเดือน งานอะไรคะพี่น้อย
น่าจะลอยกระทงนะ
โอ้ ที่นี่มีลอยกระทงด้วยเหรอคะ
มีครับ
ว้าว เราจะได้ลอยกระทงปัตตานีแล้วเนี่ย
แต่ร้านก็โอเคนะกับข้าวอร่อย
ก็ตกแต่งไฟสวยจัง เข้าเขตในตัวจังหวัดแล้วนะคะ คึกคักคึกครื้นมากเลยทุกคน
เดี๋ยวนี้เลยแบบโบนะ
สวัสดีหอนาฬิกา จังหวัดปัตตานี แสงเดือนมาเยือนอีกแล้วนะ คิดถึงแสงเดือนไหม ขับรถชมวิว ดูจังหวัดปัตตานียามค่ำคืนนะคะ อาหารมื้อแรกที่ปัตตานีค่ะทุกคน เป็นร้านข้าวต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารอร่อยที่ปัตตานีกันค่ะ บรรยากาศภายในร้านโอ้โห มีแม่ครัวผัดสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ ว้าว บรรยากาศในร้านนะคะ อู้เสียงกระทะน่าอร่อยมากเลย เมนูนี้อะไรนะคะในหัว
ยำไข่เค็ม
ยำไข่เค็มนะคะ มาทานยำไข่เค็มถึงปัตตานีเลยนะเรา ผัดผัดขนงปลาเค็มนะคะ
เออ อ่าขนมมาเค็ม
หอยตลับผัดชานะคะ
กับน้ำพริกเผา
ต้มส้มปลากระบอก โอ้ ควันขึ้นเลยนะเนี่ย กระเพาะปลาผัดแห้ง ปลากระบอกทอด
เออเอาของสดเลยอย่างนั้นนะคุณอย่างเดือน
ว้าว รับเมนูไหนดีคะทุกคน River Hotel ปัตตานีนะคะ บรรยากาศภายในห้องค่ะทุกคน โอ้นะ เรียบหรูค่ะ ติดริมน้ำแต่พอดีว่า เต็มค่ะ กันเราก็เลยได้ ห้องที่ไม่ได้ติดริมน้ำปัตตานีนะคะ ในเบื้องต้นเนาะ ฝนตก ตลอดเลยค่ะ ที่นี่ ปัตตานีค่ะ เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ เดือนนี้คือเดือน พฤศจิกายนจะจะเข้าเดือนธันวาคมแล้ว ถ้าเป็นอีสานบ้านแสงเดือนก็ เป็นฤดูหนาวแล้วนะคะ ที่นี่เป็นฤดูฝน แล้วมาถึงที่นี่ฝนตลอดเลยค่ะ Good night ค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ ฝนตกยามเช้าค่ะ ตกทั้งทั้งวันทั้งคืนเลย อยู่ริมแม่น้ำปัตตานี แสงเดือนมาเดือนนี้เดือนพฤศจิกายน ปลายเดือนแล้วนะ จะธันวาคมแล้ว แต่ที่นี่จังหวัดปัตตานีเขาเป็นฤดูฝนค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้คือแบบเหมือนว่าเจอมรสุม เป็นช่วงมรสุมด้วยก็เลยทำให้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แต่ว่าทางอีสานบ้านแสงเดือนคือตอนนี้เดือนพฤศจิกายนนี้คือฤดูหนาวนะคะ บรรยากาศโดยรวมค่ะ <laughs>
เออ แต่ว่าที่โรงเรียนอยู่ มีป้องกันเลย ปัจจุบันการไปนะ
น้ำเยอะเลยนะเนี่ย แม่น้ำปัตตานี <laughs> เปียกเปียกฝนหยดใส ยี่สิบห้าองศาเซลเซียส ฝน ตลอดเลยค่ะ เจออะไรไม่ใช่เนาะ
นี่เรือกอแลนี่เรือประมงเลย
มาเยือนอีกแล้วค่ะ แม่น้ำปัตตานี บ้านโบราณ ตึกเก่าแก่เลยนะเนี่ย ใจกลางปัตตานี เรามาปัตตานีรอบนี้เราได้ยินเสียงเขาอาซานแล้วค่ะ ช่วงเย็น ฝนตกตลอดเลยค่ะ เป็นช่วงฤดูฝนเนาะ ได้ยินเสียงอาซานไหมคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันนี้วัน วันที่สามแล้วนะที่เราอยู่ที่นี่ เราเห็นแดดแล้วค่ะ ท้องฟ้าเปิดแล้ว วันนี้เราจะได้ไปชมความสวยงามของเมืองปัตตานีแล้วค่ะทุกคน <laughs> เจ๊แป้นติ่มซำนะคะ อยู่ใจกลางปัตตานีค่ะ วันนี้เราจะมาทานติ่มซำที่ปัตตานีกันค่ะ บรรยากาศภายในร้าน ว้าว ควันพุควันพุ่งมาเลยนะคะทุกคนโอ้หอมจังหอมจัง นี่เป็นข้าวมันไก่ว้าวดูสิคะหน้าตาแบบอืม น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ใครสนใจรับเมนูไหน ว้าว ชาร้อนนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะเมนูที่เราเลือกมานะ
ขาหนูยาวเข้าไปเกิน
ว้าวร้อนๆเลยทุกคน
นี่หนูซ้อนไว้นะคะอาจารย์
ทำไมพี่น้อยเลือกเก่งจัง
ที่ด้านนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
มาค่ะทุกคนเจ๊แป้นติ่มซำนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะทุกคน ดูหน้าตาซะก่อนนะว้าวรับเมนูไหนดีคะ หอมมากเลยยั่วน้ำลายสอเลยค่ะ มามามาข้าวมันทะเลด้วยนะคะดูสิ มีหอยมีกุ้งมีปลาหมึกนะทุกคนถ้าบ้านเราก็มีแต่ข้าวมัน ไก่นะ โอเคจะทานเผื่อนะคะทุกคน บะ บะกุเต โอ้ อืมหอมสมุนไพรจีนเลยทุกคนอือเดี๋ยวเรามาลองทานกันนะ หอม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  มีอะไรบ้างคะ มีหมู มีเห็ดมีผัก กระดูกหมู เครื่องในอือหอมค่ะ โอ้หอมน้ำลายยั่วน้ำลายเลยขอบคุณสำหรับกระทงจากร้านเจ๊แป้นติ่มซำนะคะปัตตานีค่ะ มอบกระทงให้ไปลอยกระทงคืนนี้จ้าทุกคน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สาขาปัตตานีเราขับรถเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะ เพื่อที่จะทะลุไปอีกเส้นทางหนึ่งนะ โอ้เขามีรถโดยสารในมหาวิทยาลัยด้วยน่ารักจัง <laughs> มุ่งหน้าสู่มัสยิดกลือเซะ จังหวัดปัตตานีค่ะทุกคน ผ่านแม่น้ำปัตตานีด้วย เนี่ยค่ะ สวยจังเนาะ ชมบ้านเมืองปัตตานีนะ มัสยิดกลือเซะโอ้เขา
ทำไมโจรน่ากลัวสิ
ตรงจุดตรวจนะคะนี่ โอ้ทำเป็นตะแกรงขึ้นสูงเลย
นี่ศาลเจ้าแม่
โอ้ทำไมรอบที่แล้วเรามาไม่ถึงใกล้แค่นี้เองพี่น้อย
นี่คือเซ่
โอ้ เราถึงแล้วทุกคน มัสยิดกลือเซะนะคะ ที่จังหวัดปัตตานี อ่ะ ไปชมกันใกล้ๆเรา ทุกคนเรามาถึงแล้ว มัสยิดกลือเซะนะคะ ทุกคนทุกคน แสงเดือนพาเข้าไปชมกันใกล้ๆโปรดแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนขึ้นมัสยิดนะคะ โอ้ แต่งกายโอเค แต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะ โอเค แสงเดือนเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศโดยรวมนะทุกคน อยู่ในตัวจังหวัดเลยนะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเลยนะทุกคนไปค่ะ เดินไปพร้อมๆกัน บริเวณใกล้ๆก็จะมีเป็นร้านค้านะคะ ขายของอยู่ใกล้ๆกับมัสยิดกลือเซะนะคะ โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นตรงจุดชำระล้าง เอ่อ เพื่อที่จะเตรียมตัวละหมาดนะคะ
แสงเดือนพาทัวร์มาเยือนจังหวัดปัตตานีรอบที่สองครั้งนี้ จะพลาดไม่ได้เลยคือ หนึ่งในศาสนสถานสำคัญที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เมืองปัตตานี ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา
รอยกระสุนปืนทุกคนเพิ่งสังเกตเห็นนะ มีคุณลุงท่านหนึ่งมาบอก
มัสยิดกลือเซะ หรือมัสยิดปินตูกลือบัน มีชื่อทางการว่า มัสยิดสุลต่านมูซัฟฟาซา ซึ่งเป็นโบราณสถานที่เป็นดังอู่อารยธรรมอิสลามในพื้นที่ชายแดนใต้ ควรค่าแก่การมาเยือน ตั้งอยู่ที่บ้านกลือเซะ ตำบลตันหยงลูโละ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ห่างจากตัวจังหวัด เจ็ด กิโลเมตร ปินตู แปลว่าประตู กลือบัน แปลว่า ช่องประตูที่มีรูปโค้ง กลือเซะ มีความหมายว่า ทรายสีขาวใสดังไข่มุก เนื่องจากในสมัยก่อน ชาวอาหรับแล่นเรือมาถึงที่ชายหาดทรายขาวสะอาดแห่งนี้ จึงเรียกว่าลุรุ ซึ่งหมายความว่า ไข่มุกในภาษามลายู ปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ถูกเรียกว่า ตันหยงลูโละ นี่คงเป็นที่มาของชื่อตำบลจนถึงปัจจุบันนี้เองเนาะ อืม เป็นมัสยิดประจำเมืองในอดีต สร้างในสมัยสุลต่านมูซัฟฟาซา เป็นเจ้าเมืองปัตตานี
เราเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ในช่วงพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบสาม ถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ถ้านับถึงปัจจุบันมัสยิดแห่งนี้ต้องมีอายุสี่ร้อยเก้าสิบสี่
ว่าให้เราต้องถอดรองเท้านะคะ
ปี เกือบ ห้าร้อย ปีแล้วนะ
กรุณาถอดรองเท้าก่อนขึ้นบันไดค่ะ เดี๋ยวเราจะถอดรองเท้าขึ้นบันไดกันตรงนี้นะคะ เราต้องถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าไปในมัสยิดนะคะทุกคน ถอดรองเท้าด้านหน้านะคะ เดิน ตามมาชมข้างในกันค่ะ
แต่เอ๊ะ ทำไมในป้ายถึงบอกว่าเป็นมัสยิดโบราณ สามร้อย ปี แสงเดือนสงสัยมากเลยค่ะ ท่านผู้รู้ท่านใดทราบชัดเจน ช่วยเล่าหรืออธิบายให้แสงเดือนคลายสงสัยทีนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ โดยสร้างตามคำแนะนำของท่านเชษ ชาฟียุดดีน อันอับบาส อุลามาฟิก ที่เรียกกันว่า ดาโตฟิก ดีรายา ถ้าแสงเดือนอ่านผิดพลาดหรือว่าออกเสียงผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ
เราเดินเข้าไปชมข้างในกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเข้าชมข้างในนะคะ
หลังจากสร้างเสร็จ มัสยิดแห่งนี้ได้มีสถานะเป็นอู่อารยธรรมอิสลาม มัสยิดแห่งอาณาจักรปัตตานี ดารุสสลาม จนถึงปัจจุบัน และเป็นมัสยิดแห่งแรกในอาเซียนที่ถูกสร้างขึ้นด้วยอิฐแดง
มองกล้องหน่อยพี่ แซมมองกล้องหน่อย
มีลักษณะโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรม เชิงช่างผสมผสานศิลปะแห่งอาหรับ ด้วยรูปทรงประตูซุ้มโค้งแหลม เสาทรงกลม นอกจากเป็นสถานที่สักการะและเป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจ มัสยิดแห่งนี้ยังเป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับศาสนาและศึกษาศาสตร์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับอิสลาม มีคุณค่าตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน
โอ้ นี่ค่ะ เขามีประวัติเป็นภาษาอังกฤษให้อ่านด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ ประวัติเป็นภาษาอังกฤษ สบายดีนะคะ คอยดูแลแขกใช่ไหมคะ อ๋อ เนี่ยค่ะ ก็จะมีพัดลมล้อมรอบเนี่ยค่ะ แสงเดือนเดินล้อมรอบเลยนะ กรุณาปิดมือถือ ข้ามธรณีประตูเข้ามาแล้ว ข้ามธรณีมัสยิดเข้ามาแล้วค่ะ ว้าว ข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างบนหลังคา ไอ้ข้างบนมัสยิดนะคะ เงยหน้ามองพร้อมกันนะคะ เนี่ยค่ะ เงยหน้ามองนะ เอาค่อยๆก้มหน้าลงมานะคะ เนี่ยล่ะค่ะ ประตูบานนี้ก็ทะลุออกมา ก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ อ่ะมองออกมาข้างนอกนะคะ มองออกมาข้างนอก ตอนนี้แสงเดือนยืนอยู่ในมัสยิดนะคะอ้าวถอยหลังเข้ามาข้างในค่ะ มาดูหมุนสามร้อยหกสิบองศากันนะคะ
นี่นี่เราที่อยากเป็นที่ถูกยิงจากนั้น
ค่ะเรียกอะไรนะคะ
ที่ถูกยิง ถูกยิง ที่สู้กับทหาร
เอ่อหนูหนูไม่เข้าใจอะไรนะคะ
ที่สู้กับการทหาร
ที่สู้กับทหาร
อ๋อที่เด็กที่ที่ที่มาตายบนมัสยิด
ค่ะ หนูขออนุญาตถ่ายคุณลุงได้ไหม
ไทยนั่น
ถ่ายถ่ายวิดีโอลุงได้ไหมอ่ะคุณลุงเล่าให้หนูฟังคืออะไรนะคะ
นะ นะ
ตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะคะ
ทีนี้คืออยากเป็นที่ถูกยิง
อ๋อเขาปิดไว้
น่าปิดแล้ว
อ๋อทำนี่ปิดไว้
อันนี้อันนี้อันนี้สร้าง นี่รูทั้งนั้นเลย เป็นรู
อ๋อค่ะ
รูจริงๆ
เป็นรูกระสุนหมดเลย
อืมไม่อยากอยากปิด
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็เลยทำเป็น
อ่าเลยทำทำไม้
แผ่นนี้ทำปิดไว้เฉยๆทำไม้ปิดไว้
อ่าทำไม้ปิด
อ๋อค่ะ อ๋อ นี่เนี่ยทั้งหมดนี่เลยใช่ไหมคะ
อ่าทั้งหมดเลยเลยจ้ะ
อ๋อค่ะ โหหนูขนลุกเลยนะคะคุณลุงเนี่ยขนลุกเลย ขนลุกวูบๆเลย <laughs> อ๋อค่ะ แล้วตรงจุดนี้คืออะไรคะคุณลุงเนี่ย
อันนี้นี่ผู้ยาบาลนี่ผู้หญิงละหมาด
อ๋อผู้หญิงจะละหมาดฝั่งโน้น
ละหมาด กันนู้น
ค่ะ แล้วหันหน้าละหมาดนี้เข้ามาข้างในปุ๊บหันหน้าไปฝั่งไหนคะ
ผู้ชายเข้าเข้ามาด้านใน
ผู้ผู้ชาย
ด้านนอกด้านนอกก็ละหมาดได้
ค่ะ แต่ว่าเวลาหันหน้าไปทางทางไหนคะ
อ่าใช่ใช่นี่
หันหน้าไปทางนี้เวลาที่เราก้มลงคือหัวเราต้องไปทางนั้นใช่ไหมคะ
อ่า อ่าตรงนี้
อ๋อ เนี่ยค่ะ อ๋อ สวยงามแล้วก็เย็นมากเลยค่ะ แล้วผู้หญิงเข้ายังไงอะคะเนี่ยเข้าเข้าไปข้างในคะ
มีประตู
อ๋อเข้าประตูฝั่งโน้นเลย
บาน มีประตู
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ อ๋อ เวลาขึ้นมาก็จะขึ้นฝั่งนี้ค่ะ
นี่เราไปเรียน บอกเลย
โอ้รอยกระสุน โอ้โห ขนลุก ค่ะ ที่เป็นข่าวดังๆปีนั้นน่ะใช่ไหมคะ ที่ว่า
ห้าร้อยห้าร้อยเก้าปีเป็น
ห้าร้อย
เก้าปี
เก้าปี
เก้า
อืมค่ะ
ห้าร้อยเก้าปี
ผ่านมาแล้ว ห้าห้าร้อยเก้าปี
ห้าร้อยเก้าปี
ค่ะ
ตอนที่ตอนที่เรียนประมาณยี่สิบปีไป
ค่ะ ตู้บริจาคนี่บริจาคอะไรคะนี่ตู้บริจาค
แล้วไปจะให้มันทำเอง
อ๋อ ช่วยค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมคะ อ๋อ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูช่วยบริจาคค่าน้ำค่าไฟ หนูเดินเข้าไปได้ไหมคะ
อ่าได้ได้ได้
อ่าค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตค่ะ อ๋อ เนี่ยจะเป็นที่ละหมาดในส่วนของผู้หญิงนะคะ เขาจะแบ่งเป็นหญิงและชายนะคะ เวลาที่ละหมาดนะคะ โอ้ เข้ามาข้างในเย็นนะคะ สวยงาม อ๋อ ก็จะทำเป็นหลังคาแบบนี้ แล้วห้องนี้คืออะไรคะคุณลุง
นี่ห้องเก็บของจ้ะ
ห้องเก็บของเฉยๆค่ะ
อ่าอ่า
อ๋อ อ๋อ ก็จะทำเหมือนกันเป็นห้องเก็บของ เก็บเสื่อเก็บอะไรนะคะ โอ้ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง ชื่อคุณลุงอะไรคะ ที่มาแนะนำนี่คุณลุงอะไรคะ
อะไรครับ
ชื่อคุณลุงอะไรคะ
ชื่อมุสตาฟา วันมุสตาฟา
มุ วันมุส
มุสตาฟา
ซาฟาน อ๋อ ขอบคุณค่ะ คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
เอ๊ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบหกหกสิบสาม
หกสิบสาม โอ้ ยังแข็งแรงอยู่เลย
ไม่สบายไม่สบายจ้ะเออ
<laughs> อ๋อค่ะ
เจ็บข้อ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะกำลัง
นี่ห้องน้ำ
กำลังสร้าง
ห้องน้ำก็สร้างใหม่
ค่ะ กำลังสร้างใหม่เพิ่มโอ้
และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นับถึงปัจจุบัน แปดสิบเก้า ปีที่ผ่านมาแล้วนะ กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และบูรณะซ่อมแซมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตามลำดับ ทั้งนี้เพื่อให้มัสยิดกลือเซะคงสภาพเป็นโบราณสถานที่สำคัญ ทางประวัติศาสตร์ของเมืองปัตตานี และใช้เป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจได้ต่อไป
ค่ะ ได้มีโอกาสถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ที่เป็นที่ดูแลอยู่ที่มัสยิดคือเซแห่งนี้นะคะ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ฝนมาแล้วค่ะทุกคน อู้ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
ส่วนกรณีที่มัสยิดสร้างไม่สำเร็จ
เดี๋ยวเราเดินล้อมรอบ
มีการยึดโยงไปกับตำนานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว
ดูว่าข้างหลังเป็นแบบไหนนะ
ได้สาปมัสยิดไว้ ลิ้มโต๊ะเคี่ยมพี่ชายเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว สร้างมัสยิดไป ฟ้าก็ผ่า
ข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะ
เพื่อไม่ให้สำเร็จ อืม ซึ่งแสงเดือนก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวไว้ เมื่อครั้งมาเยือนปัตตานี ครั้งแรกเลยนะคะ เป็น อี พี ที่หนึ่ง ท่านใดมีโอกาสก็เข้า แวะเข้าไปย้อนชมดูนะคะ จากการสำรวจและบูรณะของกรมศิลปากร พบว่าโครงสร้างโดมนั้นมีลักษณะไม่แข็งแรง และขาดสมดุลจึงทำให้พังทลาย
สาธุ แสงเดือนมีโอกาส
ทั้งยังไม่พบร่องรอยถูกเผาหรือว่าถูกฟ้าผ่า ตามตำนานที่กล่าวอ้างแต่อย่างใดค่ะ
มาค่ะ ก็ติดถนนใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ ทะลุออกมาแล้ว อืม สวยงามจัง เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ กลับแล้วนะคะ มัสยิดกือเซะ มีโอกาสจะมาเยือนใหม่นะคะ กลับแล้วทีมงานรอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ กลับแล้วนะคะ กลับแล้วนะคะ ขอบคุณมาก บรรยากาศโดยรวม เนาะ โอ้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะมองไม่เห็นแล้ว อ๋อ ไหนคะตรงสุสานที่เป็นเนินสูงๆนั่นเหรอคะ อ๋อ
สุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว มีตำนานเล่าว่า ลิ้มกอเหนี่ยวและญาตินำเรือออกทะเลตามหาพี่ชายชื่อลิ้มโต๊ะเคี่ยม
ตรงนี้เลยเหรอคะ
จนมาถึงปัตตานี สอบถามชาวบ้านเรื่อยมาจนทราบว่า แต่งงานกับธิดาพระยาตานี และได้เปลี่ยนนับถือศาสนาอิสลาม จากนั้นต่อมาหลายเดือน
สาธุค่ะคุณแม่
ลิ้มกอเหนี่ยวเกลี้ยกล่อมพี่ชายให้กลับไปเยี่ยมแม่บ้าง แต่พี่ชายก็บอกว่ามีภารกิจก่อสร้างมัสยิดให้กับเจ้าเมือง จึงโกรธและน้อยใจพี่ชายที่อุทิศกายและใจให้กับการสร้างมัสยิด
นี่ค่ะฮวงซุยเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวค่ะทุกคน ที่เป็นเนินสูงๆเนี่ยนะ
จึงได้สาปแช่งไว้ว่า
เนี่ยค่ะ
แม้พี่ชายจะมีความสามารถในการก่อสร้างเพียงใดก็ตาม
อยู่ใกล้ๆกันกับ มัสยิดกลือเซะค่ะโอ้
แต่ขอให้สร้างมัสยิดไม่สำเร็จ จากนั้นก็ได้ปลิดชีพตนเองโดยการผูกคอตายที่ใต้ต้นหิมพานต์ข้างมัสยิด
โอเคขอบคุณค่ะ
ลิ้มโต๊ะเคี่ยมเสียใจมาก จึงจัดการศพตามประเพณีอย่างสมเกียรติ พร้อมกับสร้างฮวงซุยขึ้นที่หมู่บ้านกลือเซะ ตั้งอยู่ใกล้กับมัสยิดกลือเซะ และรอบที่แล้วที่แสงเดือนมาเยือนปัตตานี ก็ได้ไปคารวะศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว และมีโอกาสได้ทำคลิป ไปย้อนชมดูนะคะ
มาเยือนอีกรอบค่ะในฤดูฝนนะคะ มัสยิดกลางปัตตานี มัสยิดที่สวยที่สุดในประเทศไทย มีสระอยู่ตรงกลางด้วย ลอยกระทงในวันฝนตกที่ปัตตานี <laughs> ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา <laughs> ลอยกระทงวันฝนตกนะคะ อยู่ที่ปัตตานีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้ลอยกระทงที่ปัตตานีนะคะ แล้วก็จะไปลอยที่แม่น้ำปัตตานี และเป็นช่วงฤดูฝนของที่จังหวัดปัตตานีด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาลอยกระทงวันฝนตกกันค่ะ ตามมาค่ะ เป็นการลอยกระทงที่แบบทันสมัยมากเลยนะคะ <laughs> นี่เป็นคือแม่น้ำปัตตานีนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นครั้งแรกเลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอยทุกข์ลอยโศกทิ้งไปนะคะ สไลด์ลงไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับปล่อยปล่อยลงไปได้เลย
วางวางเบาๆครับ
จะไม่ดับใช่ไหมคะเนี่ย วางเขาไอ้หนูบ๊ายบาย ไอ้หนูกระทง ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคภัยไข้เจ็บหนีไป มีแต่ความโชคดีเข้ามายิ่งยิ่งขึ้นนะจ๊ะ
ริเวอร์พิเศษครับ
ราด
ราดหน้าริเวอร์พิเศษ
พิเศษใช่ครับ
อืม จานมาเริ่มเลยค่ะ หอมยั่วยวนเหลือเกิน ว้า
เป็นไก่กรอบราดซอสครีมมะนาวครับ
ว อ๋อ ซอสครีมมะนาว ว้าว
ใช่ครับ
สวยมากเลย ขอบคุณค่ะ แล้วฝอยๆนี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็นใบมะกรูดทอดครับเพื่อประดับความสวยงามใช่
ใบมะกรูดทอดนะคะ อาหารรอบดึกนะคะ อยู่ที่โรงแรม River Hotel ปัตตานี แล้วเมนูที่แสงเดือนสั่งมาเนี่ยนะคะ เมนูแรกนำเสนอ ไก่กรอบราดซอสครีมมะนาวนะคะ เมนูต่อมาเป็น เอ่อ ราดหน้าพิเศษค่ะ ก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างนะคะ มีทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งไก่นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาทานพร้อมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน แต่ในเบื้องต้นคือกลิ่นหอมยั่วยวน น้ำลายสอเหลือเกินนะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะแล้วค่ะ มาค่ะ มาลองชิมกันเนี่ยค่ะ เมนูนี้ อืม เมนูแรกนะทุกคน อืม อร่อยค่ะ ตามมาค่ะ ตามมา ที่ปัตตานีนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ